ครับสวัสดีครับตอนนี้เรากำลังจะแกะพระหนึ่งเหรียญนะฮะเป็นเหรียญหลวงพ่อโตพนัญเชิง รุ่นแรกนะครับ สองพันสี่ร้อยหกสิบ เหรียญนี้นะครับ เจ้าของเอา สามแสน บาทนะครับแล้วก็ตกลงกันที่ สามแสน แต่มีข้อแม้ว่าเหรียญต้องแท้นะครับแล้วก็หูข้างบนเนี่ย ที่เป็นหูในตัวเนี่ยต้องไม่แหว่ง ต้องไม่ขาดนะตอนนี้มองไม่ชัดเพราะมันอยู่ในเลี่ยมหมดเลยนะครับทองคืนให้เจ้าของนะทองไม่เอา เอาเฉพาะพระอย่างเดียวเดี๋ยวลองแกะดูก่อนลุ้นกันว่าขอให้แท้ ตามแบบที่ต้องการ โอเค อ่ะสร้อยเก็บก่อนพี่สร้อยเก็บก่อน แกะดูเลยแล้วกันนะ ขอให้แท้พี่ห่วงก่อน โอ้โหมัวเหลือกัน นะฮะ พลาสติกข้างบนเนี่ยมันจะได้เห็นว่าห่วงขาดหรือไม่ขาดถ้าขาดจะไม่ต้องแกะ อือหือ โอ้โหมองไม่เห็นเลย ยัง ยังยังสกปรกเลย
ใส่อาบน้ำอ่ะคิดดู
ยังสกปรกเลยเดี๋ยวก็มองไม่เห็นเลย
เด็ก เด็กๆพี่ก็ไม่รู้ใส่อาบน้ำพ่อพี่ก็ไม่เคยบอก
มองไม่เห็นเลยมันมันมัวหมดเลยเดี๋ยวแกะเลยแล้วกันนะ
ถ้าแก่นะแก่เลย
แกะเลยแล้วกันนะเพราะว่าไม่เห็น
แก่เลย
นะขอให้แท้พี่แต่ถ้าสวยๆเหรียญเป็นล้านนะผิวไฟแดงๆนะที่ผมบอก
อืม
เป็นล้าน
เห็นพี่ชนะเขาบอกว่ามันต้องมีทองวิ่งอะไรนะ
โอเคขอให้แท้ ขอให้แท้แล้วขอให้ไม่ ขอให้หูอยู่ครบนะ
กระเพาะปลาอย่างนี้ตอนนั้นน่าจะเก็บหอม
โอ้โหแข็งปักเลยเว้ยโอ้โหดูสิดูที่ขี้เหงื่อทั้งนั้นเลย ดูสิ เดี๋ยวเอาผ้าเช็ดก่อนไม่ไหว โอเค มันมันมันอุ่นหนาสกปรกมากเดี๋ยว โอ้หูยังอยู่โอเค หูอยู่เป็นต่อหน่อยละ
หูอยู่
หูคนซื้อนะกับหูคนขายเนี่ยยังอยู่นะ โอเคเดี๋ยวโอ้โหสกปรกจริงๆอ่ะ
คือมันจะหาบางคน เพื่อนเล่นพระบอกมันต้องมีเหงื่อมันถึงจะแบบขลังเราเรา
มัน ไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้มันต้องไม่มีเหงื่อมันต้องไม่มีเหงื่อสิไม่มีเหงื่อก็เสียสิ
เราก็คิด เออ แต่เราแต่ละคนก็คิดไม่เหมือนกันแต่เราก็ไม่ได้คิดเหมือนเขาหรอกนะเราบอกมันก็สกปรกบอกว่าเฮียอะไร
มันมีหูมันมีหูข้างบนนะอ่ะเราจะตัดละ
อืม
อย่างน้อยให้รู้ว่ามีหูก่อนนะ
อืม
เช็ดก่อน นะ ดูดิสกปรกมากเลยดิ โอ้โหทำไมมันลื่นขนาดนี้เนี่ย อันนี้ก่อนนะตัวตัวเก่าก่อนตัวใหม่ตัดไม่เข้าเลย แข็งปากเลยวะ ออกมาแล้ว อ่ะขอให้แท้ลุ้นต่อ เล่นพระแต่ละวันนี้ต้องดูเลยขอให้แท้อย่างเดียวเลย เหมือนเสกเป่าให้ด้วยเลย โอเค แท้แน่นอน รับประกันผมด้วยนะ
ขอ
เราพูดเล่น
ขอขอจับหน่อยนะ
โอเคอ่ะพี่จับดู
ยังไม่เคยจับเลย
อ่ะเจ้าของเดี๋ยวให้เจ้าของจับก่อนนะฮะ อย่าไปถูนะ
ใช่
อย่าไปถูนะพี่
ถ่ายไม่ถ่าย
ไอ้นี่นี่วางอย่างนี้วางใส่ฐานนี้ไม่ใช่พี่ไปถูพระนะ แกะมาพระแท้ปุ๊บพี่ไปถูทีนี้ถลอก
แย่เลยเนี่ย
อ่ะหยิบตังค์มาหน่อยเอาเงินสดไหมหรือว่าโอน
พี่ว่าโอน
โอนนะโอนนะโอเคงั้นอันนี้ถือว่าเป็นพระแท้เดี๋ยวเราให้กล้องดูหน่อย โอเค นะครับ นี่อันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อโตนะครับวัดพนัญเชิงนะครับพระนครศรีอยุธยานะครับ ถ้าเกิดว่าเหรียญนี้จมูกโด่งๆนะฮะจมูกโด่ง หน้าอกสังคติพาดคมๆทุกอย่างคมหมดเหรียญไม่ผ่านการใช้เนี่ยเหรียญหนึ่งเป็นล้าน ถ้ามีผิวไฟแดงๆเนี่ยเหรียญหนึ่งสองล้านได้ผมเอานะครับแต่พอสึกแบบนี้ปุ๊บก็ผ่านการใช้มานะครับ ก็ราคาก็จะไม่แพงแต่ถ้าหากว่าใครมีนะอยากจะขายผมนะส่งรูปมาได้เลยที่ ไอ ดี ไลน์ นะครับ at sign นะครับกด at sign แล้วก็ บี โอ วาย นะครับสามสามสามเก้าเก้าเก้าส่งมาผมจะรับซื้อของคุณ หรือมีพระเครื่องของเก่ากระเพาะปลาผมรับซื้อคุณแน่นอนถ้าเกิดเป็นแบบที่ผมต้องการเป็นแบบมาตรฐานสากลผมซื้อนะ โอเคส่งมาแล้วกันแต่ผมจะตอบกลับแบบที่สนใจจะซื้อหรือจะเช่าเท่านั้นนะถ้าไม่ตอบกลับอย่าด่าผมนะเพราะว่าตอบกลับไม่ไหวจริงๆมันเยอะจริงๆนะฮะวันวันหนึ่งโอเคครับไปก่อนครับสวัสดีครับ